หก ขั้นตอนการเป็นเศรษฐีเงินล้านโดย Jaspreet Singh Jaspreet Singh นักธุรกิจ นักกฎหมาย ที่มีใบอนุญาตในการเผยแพร่ให้ความรู้ด้านการเงิน และ Youtuber เจ้าของช่อง Minority Mindset ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเงิน ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น subscribers ได้ออกมาให้สัมภาษณ์บนช่อง YouTube ของ Lewis Howes เกี่ยวกับวิธีการสร้างความมั่งคั่งในยุคปัจจุบัน โดย Lewis Howes ได้ถาม Jaspreet Singh ว่า คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่า ถ้าหากเขาอยากที่จะเกษียณอายุภายใน สิบห้า ปีนับจากนี้จะต้องทำอย่างไรได้บ้าง แล้วหน้าตาของคำว่าเกษียณอายุนั้นมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร ขอแบบทีละขั้นทีละตอนเลยนะครับ โดย Jaspreet ก็บอกว่าสำหรับสูตรการสร้างความมั่งคั่งแบบสั้นๆเลยว่า มันคือการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างง่าย นั่นก็คือ รายได้ ลบ รายจ่าย เท่ากับ เงินลงทุน บวกกับเงินออม ซึ่งการที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้นั้น เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของ Investment คือการลงทุน ไม่ใช่ Saving หรือการออม เพราะในส่วนของการออมนั้น อาจจะช่วยคุณในเรื่องของการมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ใช้ แต่มันไม่ได้ช่วยให้มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ดังนั้น หากคุณต้องการมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น มีความมั่งคั่งเร็วขึ้น เกษียณอายุได้เร็วขึ้น คุณจะต้องเพิ่มในส่วนของการลงทุน ดังนั้น หากดูสูตรความมั่งคั่งดีๆ แล้วก็จะพบว่า หากเราต้องการมีความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่เราสามารถทำได้เลยทันทีก็คือ การเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น และลดค่าใช้จ่ายให้น้อยลง ก็จะส่งผลให้มีเงินเหลือไปเก็บออมและเงินไปลงทุนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และนั่นคือสูตรความมั่งคั่งอย่างง่าย ทีนี้เรามาเจาะลึกในรายละเอียดกันบ้างว่า สูตรดังกล่าวเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ซึ่งวิธีการที่เขาจะพูดต่อไปนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีอายุเท่าไหร่ สูตรนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้หมด โดยมันมีอยู่ หก step ดังต่อไปนี้ก็คือ step ที่หนึ่ง The right mindset การมีกรอบความคิดที่ถูกต้อง เหตุผลที่ Jaspreet Singh เขาตั้งชื่อช่อง YouTube ที่เป็นช่องเกี่ยวกับการเงินของเขาว่า Minority Mindset ที่แปลได้ว่าความคิดของคนส่วนน้อยนั่นก็เป็นเพราะ คนส่วนใหญ่กว่าร้อยละ เก้าสิบ นั้น มักล้มเหลวในเรื่องของการเงิน ดังนั้นถ้าหากไม่อยากล้มเหลวในเรื่องของการเงิน เราก็จำเป็นที่จะต้องคิดแบบคนส่วนน้อย คือส่วนที่ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ไม่ใช่คิดแบบคนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวในเรื่องของการเงิน ที่พวกเขามักมีเงินใช้แบบเดือนชนเดือน มีเงินไม่พอใช้ มีหนี้สินก้อนโต การลงทุนเป็นศูนย์ แถมคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ชอบในงานที่พวกเขาทำอีกด้วย ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่เขาคิดขึ้นเอาเอง แต่มันเป็นตัวเลขสถิติที่เกิดขึ้นจริงในสังคมบ้านเมืองของเราที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นเราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยแนวคิดที่ว่า แล้วแนวคิดที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่นั้น มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่ง Jaspreet ก็บอกว่าให้เราเริ่มต้นที่ตัวของเราเองก่อนเลยว่า ขั้นแรกสุด เราจะต้องพยายามค้นหาแนวทางที่เหมาะสมกับตัวของเราให้มากที่สุด และเราก็จะต้องพยายามค้นคว้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ โดย mindset แรกก่อนที่จะเริ่มต้นศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนั่นก็คือ เราต้องคิดว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่เสมอ เช่น คิดว่าความมั่งคั่งนั้น มันสามารถเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เราสามารถร่ำรวยได้ เพราะถ้าหากเราเริ่มต้นตั้งแต่แรกด้วยความคิดที่ว่า เราเกิดมาจน อาภัพ ไม่มีโอกาส ไม่มีดวง เราก็จะไม่มีทางเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้หรอก ซึ่งถ้าหากเริ่มต้นด้วยแนวคิดนี้ Jaspreet เขาก็บอกว่า คุณก็จะได้ตามนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน คือจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในขณะที่หากเริ่มต้นด้วยความคิดแค่เพียงเล็กน้อยแค่เพียงว่า บางทีตัวของเราก็อาจจะมั่งคั่งร่ำรวย และประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับคนอื่นๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ ถ้าเช่นนั้น ตัวของเราก็จะเริ่มบอกตัวเองว่า ถ้าเช่นนั้นเราลองมองหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพิ่มเติมจาก YouTube ดูสักหน่อยก็น่าจะดี และเมื่อได้รับข้อมูลบางส่วนมาแล้ว เราก็อาจจะคิดต่อมาว่า ถ้าเช่นนั้นก็ลองลงมือทำบางอย่าง จากข้อมูลที่ได้รับมาดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไร ซึ่งคุณก็จะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่า เมื่อกรอบความคิดของคนเราเปลี่ยน มันก็จะส่งผลให้การกระทำเปลี่ยน และมีโอกาสที่ผลลัพธ์จะเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกัน ดังคำที่ว่า input เท่ากับ output ยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ หากเราเอาแต่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมไปวันๆ ในปัจจุบันก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนเป็น เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับการหารายได้เสริม เกี่ยวกับการเริ่มต้นทำธุรกิจ ซึ่งโอเคแหละว่าเมื่อคุณลงมือทำแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนัก มีหนำซ้ำ คุณอาจจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวหลายต่อหลายครั้ง แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ประสบการณ์ที่ได้จากการลงมือทำนั้น ถือได้ว่าเป็นครูชั้นยอด ที่สอนให้เราเก่งขึ้นในทุกๆวัน ซึ่งเมื่อคุณอ่านหนังสือ เรียนรู้ และลงมือทำไปเรื่อยๆ ล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายต่อหลายครั้ง ในเวลาต่อมาคุณก็อาจจะตัดสินใจเข้าไปเรียนสักคลาส ที่สอนเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ตัวคุณก็จะพัฒนาขึ้น คุณจะมีความพยายามมากยิ่งขึ้น และคุณก็จะมีเพื่อนร่วมทางมากขึ้น ซึ่งหากคุณลองมองย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง เดือนที่แล้ว ก่อนที่คุณจะเริ่มการเปลี่ยนความคิดนั้น คุณก็อาจจะพบว่าตัวของคุณนั้นมาได้ไกลมากแค่ไหนจากจุดๆนั้น ซึ่งในเวลาต่อมา คุณอาจจะเริ่มต้นหา partner หาโค้ช หาที่ปรึกษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย หากคุณไม่เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยน mindset step ที่สอง สร้างรากฐานของการเงินให้ดี Jaspreet เขาได้เปรียบเทียบว่า ถ้าหากคุณต้องการสร้างบ้านสักหลัง คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีรากฐานของบ้านที่ดี หรือหากอยากมีบ้านหลังใหญ่ขึ้น ก็จะต้องมีฐานที่แข็งแกร่งขึ้น หรือถ้าหากต้องการสร้างตึกสูงระฟ้า คุณก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องมีรากฐานที่ลึก แข็งแรง และมั่นคงเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากเราต้องการมีฐานะการเงินที่มั่งคั่ง ก็จำเป็นที่จะต้องมีรากฐานของการเงินพื้นฐานเป็นอย่างดี โดยอันดับแรกสุดของการสร้างพื้นฐานการเงินที่ดีนั้นก็คือ เราควรมีเงินเก็บเอาไว้อย่างน้อยสุดสัก สองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาท เป็นเงินสดสำรองฝากเอาไว้ในธนาคาร ซึ่ง Jaspreet บอกว่าคนอเมริกันกว่าร้อยละเจ็ดสิบนั้น พวกเขามีเงินออมในบัญชีน้อยกว่า สี่ร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซะด้วยซ้ำ ดังนั้นนี่คือสิ่งแรกที่เราต้องทำตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวทางด้านการเงิน เรื่องต่อมาก็คือ คุณจำเป็นที่จะต้องหยุดค่าใช้จ่ายที่มาจากหนี้สินให้ได้ โดยเฉพาะหนี้สินจากเงินกู้ จากบัตรเครดิตต่างๆ ที่มักมีดอกเบี้ยการกู้ยืมสูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งหนี้สินนั้นมันทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถหลุดพ้นกับดักความยากจนได้ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าบัตรเครดิตนั้นชั่วร้าย เพราะบัตรเครดิตมันเป็นเพียงเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่ให้อำนาจแก่ผู้ถือ โดยให้ใช้เงินก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลัง ซึ่งคนส่วนใหญ่ใช้ก่อนแต่ไม่มีจ่ายในภายหลัง ทำให้ผิดนัดชำระ หรือต้องจ่ายขั้นต่ำ ทำให้เกิดดอกเบี้ยอย่างมหาศาล นั่นก็เป็นเพราะพวกเขาไม่รู้จักใช้บัตรเครดิตให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมไปถึงบางส่วนก็อาจไม่มีความรู้ที่จะใช้มันให้ดี แต่ในขณะที่หากผู้ใช้ใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติ และมีความรู้แล้วนั้น มันจะก่อให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างจากตัวของ Jaspreet เองนั้น เขาบอกว่าเขาใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตเกือบทั้งหมด และเขาก็จะไม่ใช้เงินเกินตัวอย่างเด็ดขาด เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถใช้จ่ายได้เท่าไหร่ และสามารถหารายได้ได้เท่าไหร่ ดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าเวลาที่เขาใช้บัตรเครดิตนั้น ที่นอกจากจะไม่ต้องถือเงินสดติดตัวแล้ว เขายังได้รับสิทธิพิเศษต่างๆที่ได้รับจากการใช้บัตรเครดิตอีกด้วย เช่น ได้รับเงินคืน ได้รับประกันฟรี ได้อัปเกรดโรงแรมฟรี ได้อัปเกรดที่นั่งบนเครื่องบินฟรี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ อันที่จริงแล้ว มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากเขาใช้จ่ายด้วยเงินสดทั้งหมด เขาก็จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆ ที่ได้เหมือนกับการจ่ายด้วยบัตรเครดิตเลยสักอย่าง โดยหลายคนก็มักจะโจมตีบริษัทเจ้าของบัตรเครดิต ว่าพวกเขาเป็นคนหน้าเลือดบ้างละ พวกเขาหากินกับดอกเบี้ยมหาโหดบ้างละ ซึ่งดอกเบี้ยมหาโหดที่เกิดขึ้นนั้น มันก็เกิดขึ้นกับเฉพาะคนที่ไม่มีวินัยทางการเงิน คนที่ไม่มีความรู้ที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด และแน่นอนว่าเจ้าของบริษัทบัตรเครดิต พวกเขาก็แค่ไม่ได้ออกมาให้ความรู้การใช้บัตรเครดิตอย่างถูกต้อง มันก็แง่ละ เพราะการทำเช่นนั้นจะทำให้พวกเขาได้กำไรจากดอกเบี้ยน้อยลง แต่สำหรับคนที่มีวินัยทางการเงินที่ดี มีความรู้ในเรื่องของการเงินที่ดี มีความรู้ในการใช้บัตรเครดิตที่ดี บัตรเครดิตกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังของพวกเขาเหล่านั้น โดยจากข้อมูลสถิติได้บันทึกว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่เกินกว่าครึ่ง มีหนี้บัตรเครดิตเฉลี่ย หกพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อครัวเรือน ที่พวกเขาโดนอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แถมดอกเบี้ยของบัตรเครดิตก็ยังไม่คงที่อีกด้วย เพราะถ้าหากทางรัฐบาลกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมา ก็จะส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งถ้าหากคุณยังนึกภาพไม่ออกว่าการเป็นหนี้บัตรเครดิตมันเยอะแค่ไหน ลองมาดูกรณีนี้กัน โดยสมมติว่าหากณตอนนี้คุณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และมีเงินลงทุนอยู่จำนวน หกพันสองร้อย ดอลลาร์ ที่เท่าๆกันกับค่าเฉลี่ยหนี้บัตรเครดิตของครัวเรือนทั่วไป ซึ่งหากนำเงินจำนวนดังกล่าวไปลงทุนในทรัพย์สินที่ให้ผลตอบแทนราวๆเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไม่ต้องเติมเงินอีกเลย ปล่อยให้ดอกเบี้ยมันทบต้นไปราวๆ สี่สิบห้า ปี หรือตอนนั้นคุณก็จะมีอายุประมาณ หกสิบหก ปี อยู่ในวัยเกษียณพอดี เงินก้อนดังกล่าวที่คุณลงทุนเอาไว้นั้น ก็จะเติบโตเป็นกว่า ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท จากเงินต้นแค่เพียง สองแสน กว่าบาทเท่านั้น นั่นแหละ คือเงินที่บริษัทบัตรเครดิตได้กำไรต่อครัวเรือน ซึ่งหลายคนอาจจะถามขึ้นมาทันทีว่า การลงทุนที่ได้ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้นมันหาได้ง่ายๆซะที่ไหนกันล่ะ ซึ่งทาง Jaspreet ก็บอกว่า ก็นี่ไง จากบริษัทบัตรเครดิตนี่แหละ ที่มีนักลงทุนหลายต่อหลายคน มักชอบลงทุนในบริษัทบัตรเครดิต บริษัทสินเชื่อต่างๆนั่นเอง เพราะบริษัทสามารถทำกำไรได้ก้อนโต แต่ในทางตรงกันข้าม ตัวของ Jaspreet เองนั้น เขากลับได้รับเงินคืนจากบริษัทบัตรเครดิต เฉลี่ยราวๆ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อปี ที่เป็นโบนัสจากการใช้บัตรเครดิตให้เกิดประโยชน์ โดยเขาก็บอกว่ามันก็โอเคถ้าหากวันนี้คุณยังไม่มีบัตรเครดิต แต่หากใครก็ตามที่กำลังมีหนี้จากบัตรเครดิตอยู่ คุณจะต้องรีบใช้หนี้บัตรเครดิตให้หมดไวที่สุด และนี่ก็คือคำแนะนำหากใครก็ตามที่มีหนี้บัตรเครดิตมากกว่าหนึ่งใบ ซึ่ง Jaspreet บอกว่าตำราทั่วไปนั้นอาจจะแนะนำว่าให้คุณใช้หนี้บัตรเครดิตที่มีหนี้น้อยที่สุดก่อน โดยไม่สนใจว่าบัตรใบใดจะมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่ากัน เพราะมันจะส่งผลดีต่อจิตวิทยาในการใช้หนี้ ซึ่งมันจะทำให้เกิด snowball effect นั่นก็คือ หากเรามีภาพจำในการปลดหนี้บัตรเครดิตสักใบแล้ว เดี๋ยวหนี้บัตรที่เหลือก็จะทยอยปิดตามมานั่นเอง ในขณะที่ตัวของ Jaspreet Singh นั้น เนื่องจากเขาชอบเล่นเกมในระยะยาว มองผลลัพธ์แบบยาวๆ ซึ่งจากการคำนวณเขาก็คำนวณแล้วว่า บัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดนั้น จะก่อให้เกิดหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดด้วย ดังนั้นเขาจะทำการปลดหนี้บัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดก่อนเป็นอันดับแรก แต่ในท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าวิธีใดเหมาะสมกับตนเองมากกว่า ก็ให้ใช้วิธีดังกล่าว เพราะเป้าหมายที่สำคัญที่แต่ละวิธีการเหมือนกันก็คือ การปลดหนี้เสียที่เกิดจากบัตรเครดิตให้หมดสิ้นไปนั่นเอง step ที่สาม จัดสรรเงินของคุณ การสร้าง Financial System หรือระบบการเงินที่ดีนั้น เริ่มต้นจาก Investment ไม่ใช่ Saving เพราะการออมเงินในธนาคารเพียงอย่างเดียวนั้น ไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ ดังนั้นมูลค่าของเงินในธนาคารจะลดลงในทุกๆปี แม้ว่าจะมีตัวเลขในบัญชีเท่าเดิม แต่กลับซื้อของในปีถัดไปได้น้อยลง แต่อย่าเข้าใจผิดว่าไม่ให้ทำการออมเงินเลยนะครับ โดย Jaspreet ได้ให้เหตุผลของการออมเงินไว้อยู่ สาม ข้อก็คือ เหตุผลแรก ออมเงินเอาไว้เผื่อในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งโดยทั่วไปก็ควรมีสำรองเอาไว้ราวๆ สามถึงสิบสอง เท่าของรายจ่ายในแต่ละเดือน เช่น หากรายจ่ายในแต่ละเดือนคือ ห้าหมื่น บาท คุณก็ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง หกแสน บาท ส่วนจะมากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับภาระค่าใช้จ่าย ว่าถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยไม่มีรายได้เข้ามาเลยนั้น ในช่วงดังกล่าว จะยังคงสามารถใช้เงินสำรองฉุกเฉิน เพื่อผ่านวิกฤตดังกล่าวไปได้ เหตุผลที่สอง ออมเงินเผื่อเอาไว้ใช้กับการใช้จ่ายก้อนโต เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อนาฬิกาหรู หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากได้ ซึ่งสิ่งดังกล่าว อำนาจของเงินสดช่วยคุณได้ และเหตุผลที่สามในการออมก็คือ ออมเงินเอาไว้เพื่อการลงทุน โดยส่วนตัวของ Jaspreet Singh นั้น เขาจะแบ่งเงินที่ได้รับออกมาเป็นสามส่วนทันที นั่นก็คือ ส่วนที่หนึ่ง เงินสำหรับค่าใช้จ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สอง เงินสำหรับการลงทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สาม เงินออม สิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนนี้จะคงที่ไปเรื่อยๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งสามารถเก็บเงินออมได้ตามเป้าหมายแล้ว ก็ให้ลดสัดส่วนการออม แล้วไปเพิ่มในส่วนของการลงทุนแทน เพราะการเก็บเงินออมมากเกินไปนั้น เป็นการสูญเสียโอกาสที่จะทำให้เงินมันทำงาน เพื่อให้ออกดอกออกผลกลับคืนมา ส่วนสไตล์การลงทุนนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวบุคคล ขึ้นอยู่กับความรู้ ความเข้าใจในตลาดที่คุณจะลงทุน ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะไม่ชอบวุ่นวายดูราคาหุ้นขึ้นหุ้นลงในแต่ละวัน พวกเขาก็อาจจะลงทุนในทรัพย์สินที่มีความผันผวนที่ต่ำกว่า เป็นต้น สเต็ปที่สี่ มีที่อยู่หลับนอนแบบไม่ต้องกังวล ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนมองว่าการเป็นหนี้นั้นเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆเขาก็เป็นกัน มันจึงทำให้เกิดระบบการเงินที่ว่า ใช้ก่อน จ่ายที่หลัง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดแอปพลิเคชันที่ให้กู้ยืมเงินอย่างมากมาย เพื่อให้ผู้คนได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างเต็มที่ แล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง ซึ่งหลายต่อหลายคน พอถึงสิ้นเดือนก็มักจะมีเงินไม่พอจ่าย จังหวะนี้นี่แหละ คุณก็จะโดนดอกเบี้ยแบบจุกๆในทันที ทำให้เป็นหนี้เป็นสินกันทุกหย่อมย่า แบบโงหัวกันไม่ขึ้น ส่วนหนี้จำนองบ้านนั้น Jaspreet บอกว่าเขาไม่ชอบการเป็นหนี้สำหรับที่อยู่อาศัย เพราะเขาอยู่ไม่สุข ถ้าหากต้องมาคอยกังวลว่าบ้านจะถูกยึดเมื่อไหร่ จะมีที่ซุกหัวนอนไหม ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะจ่ายค่าบ้านให้หมดไวที่สุด ให้บ้านปลอดหนี้ดีที่สุด และเขาก็เลือกบ้านขนาดเล็กพออยู่ ราคาไม่แพง ไม่ต้องใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งก็มีบางคนบอกว่าถ้าอยากได้เงินสดออกมาใช้ ก็เอาบ้านไปจำนองแล้วดึงเงินสดออกมาลงทุน ออกมาทำธุรกิจ ซึ่งหลายคนก็อาจจะทำแบบนั้น บางคนก็อาจจะทำได้สำเร็จ แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็มีอีกหลายคนที่ล้มเหลว ดังนั้นเขาไม่สบายใจเลยหากจะเอาบ้านไปจำนอง แล้วเอาเงินสดออกมาลงทุน แม้ว่าการลงทุนดังกล่าวจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ก็ตามที เพราะเขานอนไม่ค่อยหลับ หากบ้านยังคงเป็นหนี้สินอยู่ ซึ่งถ้าหากใครยังไม่มีหนี้บ้าน ก็อย่าเพิ่งรีบสร้างหนี้ก้อนนี้ เพราะคนเราจะหัวโล่งกว่า สบายใจกว่า ทำงานหาเงินได้ดีกว่า หากมีที่อยู่อาศัยมีที่หลับนอนแบบไม่ต้องกังวล และนอกจากนั้น สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของการ spending คือวิธีการจับจ่ายใช้สอย เพราะถ้าหากใช้เงินที่หามาได้ไม่ดีพอ ในท้ายที่สุดก็จะทำให้บุคคลดังกล่าว ล้มเหลวในด้านการเงิน เช่น บางคนชอบใช้จ่ายไปกับของแบรนด์เนม เพียงเพื่ออยากดูรวย ทั้งๆที่เงินในกระเป๋านั้นแห้งสนิท ซึ่งหากคุณต้องการซื้อของแบรนด์เนมมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใด ถ้าหากคุณสามารถจ่ายมันได้จ่ายมันไหว แต่หลายคนกลับเป็นหนี้เป็นสิน เพียงเพื่อให้ตัวเองดูรวย นี่แหละ คือหายนะทางการเงิน โดยคำจำกัดความคำว่าจ่ายไหวนั้น ทาง Jaspreet ก็บอกว่าใช้กฎ five rules ความหมายก็คือ เวลาที่คุณจะซื้ออะไรก็ตาม ให้คุณลองคิดดูว่า คุณซื้อสิ่งนั้นสัก ห้า อันไหวไหม เช่น สมมติว่าคุณจะซื้อเข็มขัด Gucci Belt ในราคาเส้นละ สองร้อย ดอลลาร์ ก็ให้คิดไปเลยว่า ซื้อสัก ห้า เส้น ราคารวมๆ หนึ่งพัน ดอลลาร์นั้น ขนหน้าแข้งคุณยังไม่ร่วงก็โอเค แต่ถ้าคำนวณแล้วกระเป๋าฉีก อันนี้ก็อย่าหาทำ step ที่ ห้า เพิ่มรายได้แบบทวีคูณ ย้อนกลับไปสูตรความมั่งคั่งอย่างง่ายที่ Jaspreet ได้ให้ไว้ตอนต้นก็คือ รายได้ ลบ รายจ่าย เท่ากับเงินลงทุน บวกเงินออม ซึ่งถ้าหากณตอนนี้คุณเป็นพนักงานประจำและไม่ต้องการเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือหารายได้จากอาชีพเสริม สิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันทีเลยก็คือ การเปิดใจคุยกับหัวหน้า คุยกับเจ้าของบริษัทว่า เราต้องการรายได้เพิ่มขึ้น และต้องการมีส่วนร่วมกับบริษัทเพิ่มมากกว่านี้ จะมีวิธีการใดได้บ้าง เพราะถ้าหากคุณมีโปรเจกต์บางอย่าง ไอเดียบางอย่าง และทักษะที่พัฒนาขึ้นมาในระหว่างที่ทำงานประจำแล้วสามารถนำมาปรับใช้กับธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นแล้วนั้น ถ้าหากหัวหน้าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ พวกเขาก็จะรับฟังข้อเสนอของคุณ ซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าหากคุณสามารถช่วยให้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งล้านบาท มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ที่คุณจะขอเงินเพิ่มสัก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท จากการมีส่วนร่วมจากยอดขายของบริษัทที่เพิ่มขึ้น ที่มาจากความสามารถของคุณ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มอยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง คุณก็ไม่ต้องรีบร้อนออกมาลุยธุรกิจในทันที เพราะด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ คุณสามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงเครื่องมือ เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายกว่าแต่ก่อนมาก ดังนั้นคุณจึงสามารถเริ่มต้นอาชีพเสริมจากที่บ้าน หลังเลิกจากงานประจำแล้วก็ยังได้ ยกตัวอย่างเช่น หากที่ทำงานบริษัทของคุณคุณอยู่ในตำแหน่งฝ่ายบัญชี พอถึงนอกเวลางาน คุณก็สามารถใช้ทักษะในเรื่องของการจัดทำบัญชี รับงานฟรีแลนซ์เกี่ยวกับบัญชีได้ และเมื่อคุณดูแนวโน้มแล้วว่า รายได้จากอาชีพเสริม เริ่มแซงรายได้หลักจากงานประจำของคุณ คุณก็ค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้ว่า จะทำงานควบคู่กันไป หรือจะออกมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวก็ยังไม่สาย step ที่ หก ปกป้องเงินของคุณ Jaspreet เขาได้เล่าเคสหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งของเขา ที่ผู้เช่าคนหนึ่ง พยายามเล่นแง่เพื่อเรียกค่าเสียหายจากการที่อ้างว่าอ่างน้ำในห้องพักของเขานั้นลื่นจนเกินไปทำให้เกิดอุบัติเหตุลื่นหกล้มภายในที่พักแห่งนั้น แต่ดีที่ Jaspreet นั้น เขาได้ทำการปกป้องตัวเอง จากเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ด้วยกัน สาม อย่างดังนี้ก็คือ อย่างแรก เขาดำเนินกิจการอสังหาริมทรัพย์ด้วยการจัดตั้งบริษัทจำกัด อย่างที่ สอง เขาทำประกันสำหรับผู้เช่าอยู่อาศัย และอย่างที่ สาม เขาจ้างบริษัทที่คอยดูแลและจัดการทรัพย์สิน ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้จัดการจากบริษัทจัดการทรัพย์สินนั้น เขาได้ทำการบันทึกทั้งห้องพัก อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงพฤติกรรมและเหตุการณ์ของผู้เช่าห้องพักดังกล่าวเอาไว้ทั้งหมด ซึ่งเคยมีบันทึกว่า คนคนนี้พยายามสร้างเหตุการณ์ล้มหน้าเตาบาร์บีคิวมาก่อนหน้านี้แล้ว เวลาผ่านไปไม่นาน ก็สร้างเหตุการณ์ลื่นล้มในห้องน้ำนี้อีก ขนาดไปอยู่ต่อหน้าศาลต่อหน้าทนาย ศาลกับทนายก็ยังส่ายหัวเลยว่า คดีนี้มันไร้สาระซะจริงๆ ชายคนนี้ตั้งใจจะเรียกค่าเสียหาย เรียกเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองซะให้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าการขึ้นโรงขึ้นศาลนั้นจะต้องเสียค่าทนาย แต่ด้วยความที่เขาทำประกันเอาไว้ บริษัทประกันดังกล่าว ก็มีทนายบริการฟรี แต่พอเขาปรึกษากันแล้วว่า การสู้คดีต่อ แม้ว่าจะมีโอกาสชนะสูงมาก แต่ก็เปลืองค่าทนายสูงมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นการตกลงด้วยการยอมความแล้วชดเชยค่าอุบัติเหตุ เป็นทางเลือกที่ดีกว่า และแน่นอนว่าบริษัทประกันก็ดูแลค่าเสียหายในส่วนดังกล่าว ส่วนการจัดตั้งบริษัทจำกัดเพื่อดูแลอสังหาริมทรัพย์นั้น ก็เพื่อเอาไว้ในกรณีที่สู้คดีต่อแล้วเกิดแพ้ขึ้นมา ซึ่งอาจมีค่าเสียหายสูงเกินกว่าทุนจัดตั้งบริษัท ซึ่งการมีบริษัทจำกัดนั้น จะช่วยปกป้องไม่ให้ความเสียหายดังกล่าว ลุกลามไปถึงทรัพย์สินส่วนตัวอื่นๆของเขา ที่อยู่นอกเหนือบริษัทที่จัดการอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวในภายหลัง เพราะบริษัทจำกัดนั้น ความหมายของมันก็คือ ผู้ฟ้องร้องจะไม่สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เกินกว่าทุนจัดตั้งบริษัทนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างในการปกป้องทรัพย์สินของตัวเราเอง ในแบบฉบับของ Jaspreet Singh เพราะก็ต้องยอมรับว่าประเทศสหรัฐอเมริกานั้น เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการฟ้องร้องยิบยิบย่อยๆมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีโล่ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของเราได้ โดยมีประโยคแซวกันในวงการว่า ถ้าหากใครที่เคยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วยังไม่เคยถูกฟ้องร้องเลยสักครั้งเดียว นั่นแสดงว่าคุณยังอยู่ในธุรกิจนี้ไม่นานมากพอ และนี่ก็คือ หก ขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งสไตล์ Jaspreet Singh ที่สามารถนำไปปรับใช้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยได้นั่นเอง และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ